เรื่องนี้เกิดขึ้นในระหว่างงานแต่งของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง แขกในงานได้ตัดสินใจชวนกันเล่นซ่อนหาและได้มอบตำแหน่งให้เจ้าบ่าวว่าเป็นมัน หรือกล่าวก็คือเจ้าบ่าวคือคนที่ต้องหานั่นแหละ ทุกคนเล่นซ่อนหาด้วยกันจนเวลาผ่านไป เจ้าบ่าวหาทุกคนจนเจอหมดแล้ว แต่กลับหาเจ้าสาวของเขาไม่เจอเลย จนเวลาผ่านไปนานจนเกินไป เขาตามหาเธอไม่เจอจนเขารู้สึกอารมณ์เสีย และกำลังคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกหรือการล้อเล่นอย่างแน่นอน หรือถ้าให้พูดกันง่าย ๆ เลยก็คือ เขาคิดว่าเจ้าสาวของเขาเนี่ยหนีไปแล้วนั่นเอง เขาเลยตัดสินใจปล่อยทุกอย่างไป ใช่ปล่อยเธอไปนั่นแหละ จนกระทั่งหลายสัปดาห์ผ่านไป เจ้าสาวของเขาก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะกลับมาหาเขาเลย ซึ่งในตอนนี้ความคิดของเขาได้แต่บอกให้เขายอมรับว่าเธอหนีไปตามทางของเธอแล้ว และก็คงใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขนั่นแหละ หรืออาจจะแต่งงานใหม่ไปแล้วก็ไม่ทราบได้ เพราะงั้นเขาเองก็คงต้องทำแบบนั้นด้วยเช่นกัน ไม่กี่ปีต่อมา แม่บ้านของเขาได้ไปเจอหีบขนาดใหญ่อันหนึ่งที่เต็มไปด้วยฝุ่นในห้องใต้หลังคาของบ้าน แม่บ้านของเขาได้ทำการปัดฝุ่นมันก่อนจะเปิดด้วยความอยากรู้อยากเห็น ซึ่งแน่นอนแหละ ความอยากรู้อยากเห็นมักจะนำพามาซึ่งความจริงบางอย่าง และใช่แล้ว ครั้งนี้ก็เช่นกัน ในหีบดังกล่าวมีร่างที่เน่าเปื่อยของเจ้าสาวที่หายตัวไป ดูเหมือนว่าครั้งที่เล่นซ่อนหาในงานแต่งตอนนั้น เธอคงจะเข้ามาซ่อนในหีบแต่เปิดออกมาไม่ได้ ไม่มีใครทราบเลยว่าเธอขาดอากาศหายใจหรืออดอาหารเสียชีวิต แต่ใบหน้าของเธอบ่งบอกได้เลยว่าก่อนที่เธอจะจากโลกใบนี้ไป เธอกรีดร้องด้วยความกลัวอย่างสุดขีด และที่หีบก็มีรอยข่วนจากเล็บของเธอเต็มไปหมดเลย เธอคงจะพยายามที่จะกลับไปหาชายผู้เป็นที่รักของเธอ แต่ดูเหมือนจะทำไม่สำเร็จ